อืมใหญ่ โอ้ยแปดเก้าขีดเลยตัว โดนอีกแล้ว อุ้ย ดูครับเพื่อนๆเต็มปาก เพื่อนนี่ของลอก ของแท้ของลอกเลยเพิ่งลอกเลยนี่เอาไปแล้วหนึ่งตัว ไปแล้วครับ ดูนะว่ามีปลาไหม แต่เมื่อกี้เห็นแล้วไปหนึ่งตัว อะไรไม่รู้ หมดไปก่อนเลยต่อช้าครับหนาวหนาว อืม ได้ติดเหยื่อมาไหมเนี่ย อือหือ ปูมาแล้วก็โดนแล้ว อืม ปลาช่อนเลยครับ ผมไม่กัดเบ็ดน่าจะหนาวเกินนะครับ หนาวไปก็ไม่ดีนะครับ ปลามันกัดยากนะครับ จะขยับตัวช้า อืม ยูตัวแรกมาแล้ว อย่าหลุดอย่าหลุด มาแล้วปลาช่อนตัวแรก โอ้โหนี่ครับ คลองลอกครับผมเพื่อนๆมาแล้วตัวแรก กัดเฮงๆสีดำนะครับ นี่ จะเซลฟี่ไปก่อนหนึ่งที ตัวนี้ อ้วนสวยสมบูรณ์ เอ้ยเอ้ยเบาหนู อืมออกไปแล้ว โดนอีกแล้วครับนี่เพื่อน มาอีกแล้วเพื่อน อือหือ นี่กัดเป็น โมเดลสองนะก๊อฟนะครับ อะไรเข้าปากไปแล้ว นี่ครับไซส์โหพอกันหมดเลย นี่ครับโมเดลสองนะก๊อฟนะครับ เหมือนเดิมอีก คลองลอกครับเรากอเน้นกอช้า ตีไปตีมาแต่ก็ออกมากัดนะครับ นี่ยังเป็นคลองลอกเลยครับต้องอาศัยตื้อนิดนึง โอเคครับฝากไว้ด้วย อืมอะไรอ่ะ อ๋อเนาะ ใช่ปลาช่อนหรือเปล่า อืมช่อนจริงด้วยไง หน้าเลย กัดเหยื่อกระเด็นเลยครับ เออแล้วมันก็จะหายไป ตามสูตรนะครับ ก็จะเงียบไป อืมอืม บินมันเลยบินมันเลยตัวนี้บินมันเลยบินมันเลย เฮงๆครับ พีสองนะจ๊ะไม้เดียวเพราะวะ ไม่รู้ โอ้โหโหงานนี้ เกิดแน่นอน สายลงไปเออชอบ โอ้ยตัวเบ็ดทิ้มตูด ไปแล้วปลาช่อน อืม อืมไอ้เหี้ยมันไปกัดหญ้าไหม อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห หลุดแล้วมึง อันน่ะ โหดจัดไม่มีตัวใหญ่กว่านี้เหรอเนี่ย น่า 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 ดูดิ เนี่ยตัวแค่เนี้ยเฮียเล็กจัดเลย ก็โหดเกิน แล้ว ดันอยู่ด้วยนะถ้าไม่ติดเล่นนะ ขึ้นฝั่งไปแล้ว อืม อืม เอ้า ปลาช่อนกระโดดให้ขอนไม้มากัดแทนมันเนี่ยเฮีย อะไรเนี่ย โอ้ เต็มเงี้ยงเลย คุยช่อนหลอก บ้าบอ โอ้ยมา หมูหมานมากครับเพื่อนๆเฮงเฮง วี สองครับ ตัวเบ็ดได้ใจครับนี่ เต็มเงี้ยงเลยครับเงี้ยงเดียวครับเงี้ยงเงี้ยงเดียวเต็มๆครับเนี่ย อืม หมายเดียวรู้เรื่อง มีตัวคือกัด กัดโดนไม้ บ้าบอเราข้างข้างฝาไอ้ชิบหาย อะไรของมึงเนี่ย กัดโคตรโหดเลย กัดไปกัดโดนไม้เฉยเลย กัดอีกปะเนี่ยกัดโดนไม้ไปแล้วอะ นั่นไงว่าแล้วไอ้เหี้ย โง่ไปกัดโดนไม้เองไอ้เหี้ย เออเฮ้อ ไม่กัดเหยื่อเลยนะครับ กัดโดนไม้ไปครับ โอ้โหตามมาตามมาโอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยอยู่อยู่ โอ้โห อยู่ครับเพื่อนๆเต็มปาก เฮ้ย มันเจี๊ยบเลย เมื่อกี้กัดโดนไม้ไปกัดโหดมากตัวนี้ โอ้โหแต้มที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ เฮงเฮงอีกแล้วครับ บี สองนะตัวนี้ นี่ ตัวสวยๆนั่นเลยเพื่อนๆบ้านแพ้วนะตอนนี้นะ กำลังตึงกำลังตึงเฮ้ยดอกหญ้าเนี่ยโอ้โหติดเต็มขาเลย เจ็ดมาก อืมอุ้ยใหญ่ จูโอ้ย เพื่อน กัดตุ๊บกัดตุ๊บเลยทีนี้ โอ้โห เจ็ดแปดขีดได้มาแล้ว โอ้โหแปดเก้าขีดเลยตัวนี้ เอาเรื่องตัวใหญ่ เฮงๆอีกแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ย บ้าเพิ่งขี่รถจากตรงนู้นมันได้ติดเองนะนี่ กดไมค์ตรงแล้วเพื่อน โอ้โหของแท้เลยอ่ะ โอ้โหกัดแล้วต้องมีตัว เฮ้ยกระโดดกัดเลย นะตอนนี้นะครับเวลา สิบโมงสิบห้านาทีนะโอ้โห อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ <laughs> ปลาพอได้แล้วนะก็คือแบบว่าคุ้มแล้วนะที่ออกมานะวันนี้ สำหรับหมายนะขอบคุณพี่เฟยด้วยนะครับแบบ ที่เป็นคนบอกนะครับว่ามีคลองลอกนะฮะ แถวบ้านด้วยนะแล้วก็รีบมาเลยนะครับตอนเช้า ผลประกอบการก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะครับ หวานเจี๊ยบเลยอ่ะรู้เรื่องเลยอ่ะ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับเผื่อว่าได้ตัวอีกนะครับ รู้เรื่อง